ไอ้ได้ติวใหม่
เอ้ยอ่านแล้วอ่านแล้ว
ติวไม่
สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ผมหลังจากที่ไม่ได้แคสนานมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับน้องติวนะครับ ที่เป็นสตีฟ แล้วก็น้องโอมนะครับที่เป็น
คนใหม่นะครับน้องดิวคนใหม่นะครับ
น้องติวคนนี้ครับ น้องติวคนนี้
เขาเพิ่งมารีวิว
เนี่ยครับน้องติวคนนี้ต่อน้องโอมคนนี้นะครับ เราก็จะมาเล่น Minecraft กันนะครับผมเล่นเล่นกับน้องๆ
ถ้าเราขอลูกธนูเลยครับพี่แอมครับขอลูกธนู
อี พี แรกนะครับ เดี๋ยวอีพีต่อไปจะมามาเรื่อยๆนะครับ
พี่แอมครับขอลูกธนูหน่อยครับ
มาเรื่อยๆ มามามา
พี่แอมครับขอลูกธนูเลยครับ
<laughs> ลูกธนูครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวพี่เสกให้
แต่ผมบินได้นะครับ นี่
ผมก็บินได้
ผมเป็นคนสอนติวนะครับน้องติว
โง่กูบินเอง
อ๋อ ลูกธนูใช่ไหมติว
ลูกธนูอีกจ้ะ
อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือเขากำลังเล่น เอ่อ ทำเองกินเองกันอยู่ครับ
อี พี หนึ่งครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ เออ อ่ะติวเดี๋ยวพี่โยนมาให้ อ่ะโยนมาแล้ว เก็บ เก็บ เก็บ
ใส่โด
เก็บไปตั้งนานแล้วโย
เอ้ยโอ้ยฝนตก แหลกแหลก เข้ามานอนกันก่อน เข้ามานอนกันก่อน
ไป
ไปไปเข้าบ้าน
อาจจะแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปเหล่ามังกร เราเป็นพวกมังกร
ใครชน
เข้าไปเร็ว
เราอยู่กับเรา
เฮ้ยขอนอนเตียงกลาง
กาเกียร์เรนเจอร์มังกร
อ่ะนอนนี่นอนนี่นอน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 
เราอยู่กับกาเกียร์เรนเจอร์
นอนอมนอนแล้ว
อ่ะ ติวติว อมนอนฝั่งนู้นนอน เออดีครับ เอานอนดิติวนอนนอน
เราอยู่กับกาเกียร์เรนเจอร์มังกรนะครับ
ดีครับ ก็คือเหล่ามังกรไงนะครับ เราจะมา
กาเกียร์เรนเจอร์มังกรครับ
เดี๋ยวผมจะนอนแล้วนะครับ โอเค
ท่านนะครับอันนี้คือกาเกียร์เรนเจอร์
อุ้ยแบตหมด
ตลก
ตลกนะมึง
มาครับ โอ้โหเช้าแล้ว
อ้าวเอาแบตหมดจริงนะ
โอ้ เช้าแล้ว อื้อหือ พวก พวกเหล่ามังกร
มีคนเก็บของหมดเลย
ไม่ได้ผมไม่ได้เก็บนะครับ
ไม่ได้เก็บผมไม่ได้เก็บแล้ว
คุณอยากรู้ที่สาเหตุโอม สาเหตุคุณโอมตายไหมครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ ก็ดูครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
ทุกคนไม่ต้องสงสัยเลยพี่ครับใส่ชุดก่อน
ผมใส่ชุดเกราะบวกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกหนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยนะครับ
ขอบคุณนะที่ติวไม่
ก็คือเรียกสั้น เรียกสั้นก็คือเกราะหนามมันนะครับ
เอามาเลยติว
คุณยังไงไปอ่ะเดี๋ยวเราจะตามหาอะไรนะ
นะครับ ผมใส่เกราะหนามนะครับ กันเด็กไอ้พวกนี้มันตีของผม
เอา
ตีผมนะครับ อ่าอ่าแป๊บนึงแป๊บนึง
ของมาจริง
เฮ้ย
เอาของขึ้นมา
<laughs> เอาละครับ จังหวะนี้
เอาของขึ้นเอาขึ้นไปแล้วเอาขึ้น
สู้แล้ว จะสู้แล้ว
เอาขึ้นเดินผมไปแล้ว
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น มังกรโอมใจเย็น เฮ้ย โอม ใจเย็นดิ ใจเย็น
เอาเอาชุดเกราะมาเออไม่มี
ชุดเกราะเพชร
ชุดเกราะเพชรไม่มี
ใจเย็น
หนึ่งคือเลย
เอามา
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้ได้แล้วได้กลับไปเหมือนเดิมนะครับ
เอามา
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะพาสำรวจรอบบ้านกันนะครับ
ไม่เอาไอ้
ไม่ใช่เลย
เอามา
เฮ้ย ติว ติวกับโอม ติวกับโอมไปบินดิ ไปบินกันดิ
แป๊บนึงเราต้องการโกง
เขา เขายังทวงของกันไม่เลิกนะ
เอามา เอามาเอาของกูคืนมาด้วยเสื้อ
กำลังเอาของกันอยู่นะครับ
ออกไป
อ่าตอนนี้กำลังทวงของกันอยู่เหล่ามังกรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดแสงให้นะครับเผื่อมองไม่เห็นกัน
เฮ้ยเอามา
นะครับนี่ครับเหล่ามังกรก็กำลังทวงของกันอยู่
เอาเกลือมาให้
ดูอีกว่า
เอาเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเร็วๆไปยืนบนหลังคาเร็ว
เอามา
ผมขออภัยด้วยไอโอมันเป็นบ้านะครับ
อันนี้อันนี้คืออะไรไม่รู้เรามาลองกัน
เอาผมใช้ดาบหกร้อยค่าติวเลย
เออ
คุณครับคุณที่แคสเกมอยู่ครับ
ครับผมครับผม
อย่าตีผมนะครับ อย่า
ขึ้นขึ้นไปบินกันดิขึ้นไปบินกันดิ
ฮะ
ไปบินกันดิ
ไปบินกันมา
ครับผม
ขอบินก่อนนะครับ
โอเคครับเหล่ามังกร
ขอ ไปอาบน้ำจะไปแล้ว
เหล่ามังกรน้อย
อาบน้ำจะไปแล้ว
กำลังแคสเกมอยู่ดีๆเลย
อ่าตอนนี้เหล่ามังกรติวมังกรติวก็ได้ไปแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ
ครับ
เดี๋ยว part หน้าผมจะมาเล่นด้วยต่อเดี๋ยวมาเล่นต่อกันนะครับ
งานไปแล้ว
บ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน
ว่า
part หน้าครับ
ค่าติวดีกว่า